ตะแกรงก็สิบบาทตะกร้าสบู่ก็สิบบาท
หลับไปตัวแล้วเหลืออีกตัวไม่ยอมหลับ
ใส่สบู่ก็สิบบาท
วันนี้มาสองเลยเหรอคะ สองมาจะครึ่งเดือนแล้วเนี่ย
บาทเอาไปเลยทุกอย่างสิบบาทขายของสิบบาททุกอย่างช้อนม้าลายก็สิบบาทช้อนส้อมไม้ปัดถูก็สิบบาทไม้จิ้มฟันก็มีทั้งแบบกระปุกและแบบเติมก็สิบบาทไฟแช็กแก๊สอย่างดีสามอันก็สิบบาทได้บวกเข็มก็สิบบาทตะกร้าใส่ของขันอาบน้ำก็สิบบาทมีทั้งใบเล็กและใบใหญ่ๆเราก็ขายสิบบาท
หมูแดงที่นี่โคตรนุ่มเลยค่ะ ไม่แข็งเลยนะคะ
ก็สิบบาทสบู่อาบน้ำก็สิบบาทกล่องใส่สบู่ก็สิบบาท
อันนี้จะมี
หมูกรอบด้วยนะครับพี่
ครับผม
เป็นเอ่อ
เป็นกากหมู
กากหมูครับผม
ก็สิบบาทโอโม่ก็สิบบาท
เดี๋ยวชู
ขายทุกอย่างเชิญครับตะเกียบเหล็กคีบน้ำแข็งใส่อาหารแบบ
นี่อะไรดีคะ
ทอนตังค์ให้ป้าด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน
นี่
นี่วันนี้ผมมาอยู่กันที่ตลาดนัดดำรัสอยู่หลังบิ๊กซีอยุธยานะครับผมมาเจอร้านบุญชู อ่าหมูแดงเยาวราชนะครับผมขายดีมากอ่าร้านนี้จะเป็นเส้นสด
เส้นสดบะหมี่เส้นสดขายดีมากๆค่ะทำเอง
ขายดีมากนะครับผมทำเองทุกอย่างนะครับผม
ลูกค้าด้านหลังดูดิ
ลูกค้าแน่นเลยนะครับผมดูบรรยากาศอ่ะ
โอ้โหตอนนี้เริ่มจับบัตรคิวแล้วเธอ
ไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันด้านในเลยว่าเขาขายราคายังไงบ้าง
น้ำก็สิบบาทมีทั้งใบเล็กและใบใหญ่ๆเราก็ขายสิบบาทเท่านั้นแก้วกินน้ำแบบสแตนเลสอย่างดีตะกร้าตะแกรงก็สิบบาทตะกร้าสบู่ก็สิบบาท
หลับไปตัวแล้วเหลืออีกตัวไม่ยอมหลับ
ใส่สบู่ก็สิบบาท
วันนี้มาสองเลยเหรอคะ
แปรงซัก
สองมาจะครึ่งเดือนแล้วเนี่ย
เบสก็สิบบาทเป่าก็สิบบาท
ขอให้ครูเขามาอยู่ด้วยบอกให้กัน
สิบบาทเอาไปเลยทุกอย่างสิบบาทขายของสิบบาททุกอย่างช้อนม้าลายก็สิบบาทช้อนส้อมไม้ปัดถูก็สิบบาทไม้จิ้มฟันก็มีทั้งแบบกระปุกและแบบเติมก็สิบบาทไฟแช็กแก๊สอย่างดีสามอันก็สิบบาทได้บวกเข็มก็สิบบาทตะกร้าใส่ของขันอาบน้ำก็สิบบาทมีทั้งใบเล็กและใบใหญ่ๆเราก็ขายสิบบาท เท่านั้นแก้วกินน้ำแบบสแตนเลสอย่างดีก็สิบบาท แบบพลาสติกก็สิบบาทกระปุกน้ำตาลใส่เกลือ ใส่ปลาร้าก็สิบบาท จานกินข้าวใบใหญ่ก็สิบบาท ชามตักแกงก็สิบบาท น้ำยาล้างจานก็สิบบาท มีทั้งขวดและแบบขวดเราก็ขายสิบบาทฟองน้ำล้างจานก็สิบบาทฝอยสแตนเลสก็สิบบาทฝอยขัดหม้อขัดกระทะก็สิบบาท
วันนี้สวัสดีพ่อค้าด้วยนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
กล่องใส่สบู่ก็สิบบาท
พี่ขายอยู่ที่นี่ทุกวันไหมพี่
ทุกวันครับ
อ๋อขายอยู่นี่ทุกวันนะครับ
หยุดอาทิตย์ละวันแต่ว่ามันหยุดไม่แน่นอน
อ๋อวันหยุดไม่แน่นอนนะครับ หยุดอาทิตย์ละวัน แต่ว่าวันหยุดนี่ไม่แน่นอนจะอยู่เปิดร้านกี่โมงอะครับพี่
ก็ประมาณสี่โมงครึ่ง
สี่โมงครึ่งนะครับ
สี่โมงเย็น
อ่าไม่เกินหนึ่งทุ่มนะพี่เนาะ
ประมาณประมาณหนึ่งทุ่ม
อ่าประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ
เชิญเลยครับ เชิญเลยมองหาสินค้าราคาถูกประหยัดเชิญมาทางนี้เลยครับทุกอย่างสิบบาทสิบบาทสิบบาทเอาไปเลยทุกอย่างสิบบาทขายของสิบบาททุกอย่าง
หมูแดงนี่ทำเองใช่ไหมครับพี่
ทำเองครับผมหมักเองย่างเองครับ
วัตถุดิบนี่ทำเองทุกอย่างเลยนะพี่
ใช่ครับผม เตรียมเองหมดเลยครับผม
หมูนี่หมูแดงนี่วันละกิโลครับพี่
หมูแดงก็ประมาณวันละสิบเจ็ดโลสิบแปดโล
โอ้สิบเจ็ดสิบแปดโลนะครับท่านผู้ชม
แบบพลาสติกก็สิบบาทกระปุกน้ำตาลใส่เกลือใส่ปลาร้าก็สิบบาท
เส้นนี้เป็นเส้นสดใช่ไหมครับพี่
ครับเป็นเส้นบะหมี่เส้นสดครับ
อืมเป็นบะหมี่เส้นสดนะครับผม
เราจะสั่งครับวันต่อวันนะ
อืมทำวันต่อวันนะครับ เส้นนี้ประมาณวันละกิโลพี่
เส้นก็ประมาณ ยี่สิบ โลขึ้น
ยี่สิบโลขึ้นนะครับผม
กระทะก็สิบบาทเราขายสิบบาททุกอย่าง
แล้วแต่บางวันด้วย
กระมังล้างผักล้างปลา
แต่จะไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ โล
ตะกร้าสบู่ก็สิบบาท
คือยืนพื้นเลย ยี่สิบ โลนะพี่
ใช่
กล่องใส่สบู่ก็สิบบาท
เพราะว่าใส่เยอะด้วย
<laughs> ปริมาณนี้จุก ปริมาณนี้ล้นกล่องเลย
บะหมี่แห้งหนึ่งข้าวหมูแดงหนึ่ง
ขายดีมากนะครับพี่
ขายถูกของครบขายทุกอย่างเชิญครับตะเกียบเหล็กคีบน้ำแข็งกล่องใส่อาหาร
พี่อาชีพนี้ขายมากี่ปีแล้ว
เหลี่ยมวัสดุ
อ่าถ้าเป็นบะหมี่นี่ก็ประมาณสิบสิบกว่าปีได้ครับผม
อืม
ที่จะต่อจากพ่อ
สิบกว่าปีนะครับผม
แต่ที่อยุธยานี่ก็ขายมาประมาณเจ็ดแปดปีถ้าที่อยุธยา
นี่นะครับ เป็นเส้นสดนะครับผมบะหมี่เส้นสดนะครับ
เหนียว
เหนียวเหนียวๆเลย
นุ่มมาก
ฝอยขัดหม้อขัดกระทะก็สิบบาท
หอมได้ไหมคะ
สิบบาททุกอย่าง
หมูแดงพี่เขาก็ทำเองนะครับ
กระมังล้างผักล้างปลา
หมูแดงที่นี่โคตรนุ่มเลยค่ะ ไม่แข็งเลย
สบู่ก็สิบบาทสบู่อาบน้ำก็สิบบาทกล่องใส่สบู่ก็สิบบาท
ทางร้านมีหมูกรอบด้วยนะครับพี่
ครับผม
เป็นเอ่อ
เป็นกากหมู
กากหมูครับผม
ก็สิบบาทโอโม่ก็สิบบาท
ตัวชูโรงครับขาดไม่ได้เลย
ใช่
อ่า
ข้าวหมูแดงหนึ่งถ้วยผัก
signature ตัวนี้
เชิญครับตะเกียบเหล็กคีบน้ำแข็งกล่องใส่
พี่อันนี้เป็นบะหมี่แห้งใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งครับผม
อ๋อก๋วยเตี๋ยวแห้งเท่าไหร่ครับพี่อันนี้
อันนี้ยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาทนะครับ
ขายสิบบาทเท่านั้นแก้วกินน้ำแบบสแตน
อันนี้จะเป็นเมนูที่ไม่ต้องรอคิวครับ
อ๋อ
น้ำตาลใส่เกลือ
อันนี้หยิบได้เลยครับ
หยิบได้เลยนะครับยี่สิบบาท
ใบใหญ่ก็สิบบาท
ยี่สิบบาทได้เยอะมากนะครับ
สิบบาทน้ำยาล้างจานก็สิบบาทมีทั้งขวด
ตัวนี้ขายได้นานหรือยังคะพี่ตัวนี้
ขายสิบบาท
ตัวนี้ไม่นานครับตัวนี้ประมาณ
ตัวนี้เพิ่ง
ประมาณเดือนหนึ่งครับผม
อืมเพิ่งเปิดตัวได้เดือนหนึ่งนะครับ
เพิ่งเริ่ม
เปิดตัวได้เดือนหนึ่งยี่สิบบาท
อ่า
ขายถูกของครบขายทุกอย่างเชิญครับตะเกียบเหล็กคีบน้ำแข็งใส่อาหารทั้งแบบกลมและแบบเหลี่ยมวัสดุเกรดเออย่างดีสิบบาทแบบพลาสติกก็สิบบาทกระปุก
พี่ข้าวหมูแดงนี่ราคาเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้สี่สิบครับผมอันนี้ธรรมดาครับสี่สิบบาท
สี่สิบบาทนะครับผม โอ้ เยอะนะครับ ได้เยอะมาก
มีทั้งขวดและแบบถุงเราก็ขายสิบบาทฟองน้ำ
ลูกค้าไม่อิ่ม
ตัวร้านไม่อีก
สั่งให้มันจุกๆนะคะข้าวหมูแดงอันนี้สี่สิบบาท
ก็สิบบาทเราขายสิบบาททุกอย่าง กระมังล้างผักล้างปลาตะกร้าตะแกรง
ห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะแล้ว
ตะกร้าสบู่
กากเกียวนี่ราคาเท่าไหร่อะครับพี่กระ
ครับผมแบบ
กระปุกละ
แบบกล่องใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แบบกล่องห้าสิบบาทครับ
อ๋อห้าสิบบาทเอง
อันนี้จะทอดทอดใหม่ทุกวันครับไม่มีค้างคืน
อืมไม่แพงนะครับ
เพราะไม่เหลือให้ค้างคืน
ไม่มีเหลือให้ค้างคืน ใหม่แน่นอนครับ
ใหม่แน่นอนนะครับ
มาร้านนี้เลยครับขายถูกของครบขายทุกอย่างเชิญครับตะเกียบเหล็กคีบน้ำแข็งกล่องใส่อาหารทั้งแบบกลมและแบบเหลี่ยมวัสดุเกรดเออย่างดีไม้หนีบผ้าไม้แขวนผ้ามีทั้งของผู้ใหญ่และของเด็กปากกาดินสอสมุดฉีกของเล่นหนู
สี่สิบบาทนี่ได้ไข่หนึ่งลูกนะครับผม
ทุกอย่างสิบบาทสิบบาทเอาไปเลย
นะครับกล่องละห้าสิบบาทนะครับผมพี่เขาเจียวเองทุกวันนะครับ ใหม่ๆสดสดทุกวัน กล่องละห้าสิบบาทครับ
ก็มีแบบ
อ่ามีแบบเป็น
อันนี้เขาเรียกอะไร
อันนี้เขาเรียกอะไรครับ
เป็นน้ำพริกกากหมู
อ๋อเป็นน้ำพริกกากหมูนะครับเท่ากันไหมพี่
ครับ
ราคาเท่ากันไหม
เท่ากันครับ
อ๋อห้าสิบบาทเท่ากันนะครับ
แต่จะมีแบบถุงยี่สิบบาท
อ๋อยี่สิบบาทได้เยอะนะครับผม
คนเยอะเลย
วัสดุเกรดเออย่างดีไม้หนีบผ้าไม้แขวนผ้ามีทั้งของผู้ใหญ่และของเด็กปากกาดินสอสมุดฉีกของเล่นคุณหนูเชิญทางนี้ครับเชิญเลยครับทุกอย่างสิบบาทสิบบาทเอาไปเลย
มีอะไรดีคะ
ครับ
ทอนตังค์ให้ป้าด้วย
เออหลังร้านแล้ว
หลังร้านแล้วนะ เชิญเลยมองหาสินค้าราคาถูกประหยัด
บุญชู หมูแดงเยาวราชนะครับผมขายดีมากนะครับผมร้านนี้ ทางร้านจะเป็นเส้นสดนะครับผมนี่ลูกค้าเยอะมากนะครับ อ่าพี่เขาจะเปิดร้านประมาณสี่โมงครึ่งนะครับผมถึงประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ ทุกวันนะครับขายทุกวันพี่เขาขายอยู่ตลาดนัดดำรัสนะครับผมหลังบิ๊กซีอยุธยานะครับผมนี่แวะมาอุดหนุนพี่เขาได้นะครับวันนี้ผมเซียนต้น street food ก็ขอตัวลาไปก่อนช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ